วันนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวมากมายใน NBA นะครับ ข่าวหลักๆ Lakers ขายทีมมาลง detail กัน และก็มาเตรียมดูข้อมูลสักนิด ก่อนจะดู NBA Final เกมที่ หก นะครับ
ใต้แป้น STORY
ข่าวใหญ่ที่สุดในวันนี้นะครับ นั่นคือลอสแอนเจลิส Lakers ประกาศขายทีมนะครับ Lakers เนี่ยอยู่ในมือตระกูลบัสมาอย่างยาวนาน ต้องบอกว่า jerrybuss เนี่ยซื้อทีมไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นี่ก็ล่วงเลยมาปี ยี่สิบห้า อยู่ในมือตระกูลนี้มา สี่สิบ กว่าปี ในวันนี้เขาได้ขายทีมออกไปให้กับ markwalter ซี อี โอ ของ ที ดับเบิลยู จี Global เขาเป็นคนที่รวยมากๆหนึ่งคน ซึ่ง markwalter เนี่ยมีสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับของบริษัทที่เขาอยู่เนี่ย สามแสนสองหมื่นห้าพัน ล้าน และก็markwalter ซื้อทีมครั้งเนี้ยใช้เงินทั้งหมด หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นทีมกีฬาที่แพงที่สุดแล้วก็ว่าได้ การย้ายมือ การเปลี่ยนมือ การขายทีมครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น ดีลนี้ไม่ใช่ดีลลับmarkwalter เนี่ยเคยซื้อหุ้นบางส่วนของ Lakers ไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นเนี่ยเขาถือหุ้นประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นทีมมีมูลค่า ห้าพัน ล้าน วันนี้เขาถือหุ้นเต็มๆละ หลังจากซื้อไปหมื่นล้าน ซึ่งmarkwalter ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกล เขาเป็นคนที่ทำทีมกีฬาในเมืองลอสแอนเจลิส ไม่ว่าจะเป็น แอล เอ Dodgers แอล เอ Spark ทีมเบสบอล ทีม ดับเบิลยู เอ็น บี เอ และก็มีทีมฟอร์มูล่าวัน และก็มีทีมฮอกกี้ ซึ่งmarkwalter ในวัย หกสิบห้า ปีเนี่ยเข้ามาซื้อทีมครั้งนี้ น่าจะเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นของแฟน Lakers ต้องบอกว่าเมจิกจอห์นสันเนี่ยเป็นคนใกล้ตัวกับmarkwalter นะ เขาได้บอกว่าเป็นเรื่องที่แฟน Lakers เนี่ยควรจะดีใจอย่างมากmarkwalter เป็นคนที่กระหายชัยชนะ เขาเป็นคนต้องการทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จ เขาจะเข้ามาปรับปรุง Lakers ให้ดีขึ้น เขาเป็นคนที่หิวชัยชนะเหมือนjerrybuss และก็ในวันที่เขาซื้อดอ d เจอร์เนี่ย เขาปรับปรุงทีมทุกอย่าง สิ่งแวดล้อมอันไหนไม่เหมาะสม เขาเปลี่ยนแปลงทั้งหมด และก็เขามีเงินถุงเงินถัง พร้อมลุยในเส้นภาษี นี่คือเรื่องที่น่าตื่นเต้น เราอาจจะเห็น Lakers เป็นทีมพ่อบุญทุ่มอีกครั้ง ซึ่งมาย้อนประวัติสักนิดหนึ่ง ตระกูลบัสเนี่ยซื้อ Lakers ไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ปีนั้นเนี่ยได้เมจิกจอห์นสันมาเล่นกับคารีมอดุลจาบา แล้วในยุค แปดสิ เก้าสิบ พวกเรายิ่งใหญ่มากๆ Lakers ในยุคนั้นเนี่ยเข้าชิงทั้งหมด เก้า ครั้ง และก็เขาได้แชมป์มาทั้งหมด ห้า สมัย ในยุคเมจิกกับคารีม มันยอดเยี่ยมมากๆ หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นยุคชิคาโก และก็กลับมาเป็นยุคโคบี้แชค Lakers ฟาดแชมป์สามปีรวด ก่อนจะเงียบเหงาไป แล้วโคบี้มาพาได้แชมป์ในปี สองพันเก้า สองพันสิบ และก็คุณพ่อเจอรี่บัสจากโลกไปในปี สองพันสิบสาม ก่อนจะเปลี่ยนมือเป็นจีนี่บัส ตอนนั้นเนี่ยก็มีการแย่งขั้วอำนาจกัน ระหว่างจิม จอห์นนี่ จีนี่ สุดท้ายแล้วจินนี่ได้ครอบครองไป จินนี่พา Lakers ได้แชมป์ในปี สองพันยี่สิบ โดยการนำทัพของ lebronjames และแอนโทนีเดวิส นี่คือประวัติศาสตร์อันยาวนานของลอสแอนเจลิส Lakers หลังจากนี้จะเป็นยุคใหม่ของ Lakers อย่างแท้จริง มาดูกันว่า markwalter จะพา Lakers ไปได้ขนาดไหน หลังจากเรื่อง Lakers นะครับ แวะมาเตรียมความพร้อมสู่รอบชิงชนะเลิศในเกมที่ หก กันสักนิดหนึ่งนะครับ เรื่องแรกเนี่ย เอ็น บี เอ ดอท คอม นะครับ เขาให้ สี่ ประเด็นให้จับตามองนะครับ ประเด็นแรกนั่นคือความฟิตของ tyresehaliburton ตอนนี้แหล่งข่าวของทีมเพเซอร์บอกมาแล้วว่า สามสิบหก ชั่วโมง หนึ่ง วันครึ่ง เขาจะต้องตรวจอาการของ tyresehaliburton อย่างละเอียด ซึ่งโค้ชริคคาไลเนี่ยก็บอกว่าเขาก็เผื่อใจและเตรียมแผนรับมือในวันที่ไม่มี tyresehaliburton เพราะเจ้าตัวเนี่ยมีอาการเจ็บน่อง อย่างที่เราเห็นกันว่าในช่วงหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดามิลิลาด เควินดูแลนท์ที่เอ็นร้อยหวายฉีกขาด อาการเบื้องต้นเนี่ยมันก็มาจากตึงน่อง เจ็บน่อง ตึงน่อง สุดท้ายมันไปดึงร้อยหวายฉีกขาด เราก็เห็นกันบ่อยครั้ง ตรงเนี้ยทางทีมเพเซอร์เนี่ยถ้ามันตึงมาก เขาก็ไม่อยากให้ลงเล่น ถ้าบาดเจ็บไปมันมีผลต่ออนาคตสโมสร ตรงนี้ต้องพิจารณาดีๆ แต่ว่า tyresehaliburton เนี่ยเขาก็มีความหิวอยากลงเล่น เขาเป็นนักบาส เขามีความกระหายอยากลงช่วยทีม เขาบอกว่ายังไงเนี่ยเขาเป็นนักสู้ เป็นนักแข่ง เขาอยากช่วยทีมมากๆ ตรงนี้ต้องมาดูกันให้ดี เพราะว่าถ้าเจ็บไปมันไม่ดีต่อสโมสรเลยนะครับ และไม่ดีต่ออนาคตของแฮร์รี่เบอร์ตันด้วย จุดนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยเขามองว่าตอนนี้อยากให้โฟกัสที่ ที เจ แมคคอนเนล ในเกมที่ห้า เขาเล่นไป ยี่สิบสอง นาที เขามองว่า ที เจ แมคคอนเนล เนี่ยลงมามีเกมรับที่ดี เกมลุกปั่นป่วนได้ตลอดเวลา เขามองว่า ที เจ แมคคอนเนล น่าจะได้รับโอกาสเพิ่มขึ้น ควรได้ลงเล่นมากกว่านี้ ในซีรีส์นี้ทุกครั้งที่ ที เจ แมคคอนเนลลงมาสร้างความปั่นป่วนได้ตลอด ส่วน ที เจ บอกว่าเขาพูดตามตรงนะ เขามองว่าเขาไว้ใจโค้ชริกคาไลสุดๆ นี่คือโค้ชระดับตำนานของ NBA ริกคาไลว่ายังไง เขาก็ว่าอย่างนั้น และก็สิ่งที่เขาจะทำคือ เขาจะเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด อัดน้ำมันให้เต็มถัง พร้อมจะลุย พร้อมจะวิ่ง พร้อมจะใส่ให้สุด ไม่ว่าโค้ชจะบอกยังไง เขาก็จะพร้อมลุยเสมอ ตรงนี้มาดูกันว่า ที เจ แมคคอนเนล จะได้รับโอกาสในวันพรุ่งนี้หรือไม่ และก็ประเด็นต่อมาเนี่ย จุดที่น่าสนใจของเพเซอร์นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ Indiana Pacers เล่นมา ห้า เกม เกม rebound เป็นรอง โอ เค ซี โอ เค ซี rebound หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครั้ง เพเซอร์ rebound หนึ่งร้อยสิบแปด ครั้ง เกม rebound บอล เพเซอร์กลับมาเล่นในบ้าน ต้องข่ม โอ เค ซี ให้ได้ จะใช้ big man กี่คนก็ตาม เกม rebound ต้องดีขึ้น รวมถึงช่วงหลังโดนบีบให้ turnover และโดนเปลี่ยนเป็นแต้ม เพเซอร์พอ turnover แล้วเสียแต้มไปทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด คะแนน ส่วน โอ เค ซี เนี่ยเสีย สี่สิบเก้า คะแนน ห่างกัน ยี่สิบ กว่าแต้ม จุดนี้เป็นจุดอ่อนของเพเซอร์ ต้องกบให้ได้ ต้องเก็บรายละเอียดให้ได้ อย่าพลาดเกม rebound อย่าพลาดเรื่อง turnover แล้วมันจะดีขึ้น ส่วนฝั่ง โอ เค ซี นะครับ ประเด็นที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าเกมมันยังไม่ค่อยลื่นไหลเหมือนฤดูกาลปกติ ฤดูกาลปกติเนี่ยเกมมันลื่นกว่านี้ จ่ายบอลกันเนียนกว่านี้ movement บอลดีกว่านี้ เขามองว่าพอเพย์ออฟเนี่ยการจ่ายบอลการ assist การเคลื่อนที่ของบอลเนี่ยมันตกลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า โอ เค ซี ปรับจูนเกมรุกให้มันลื่นไหลเหมือนฤดูกาลปกติได้ อันเนี้ยจะอันตรายมากๆ แล้วเพเซอร์จะต้านพวกเขาไม่อยู่นะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยมาดูรางวัลผู้เล่นที่มีลุ้นรางวัล Final เอ็ม วี พี กันหน่อย ในอันดับที่ห้าเนี่ยเขายังมองว่าเป็นอเล็กคารูโซนะ ตอนนี้มี สิบสองจุดสอง คะแนน สามจุดแปด rebound สองจุดแปด steal ในซีรีส์นี้มีหลายเกมที่คารูโซโดดเด่น เขายังมองว่าเป็น top five อยู่ ส่วนในอันดับที่สี่เนี่ยเป็น tyresehaliburton สิบห้า คะแนน หกจุดสอง rebound เจ็ดจุดสอง assist มีเกมหล่นที่ทำแต้มได้หลักเดียว มีอาการบาดเจ็บเล่นได้ไม่เต็มที่ ตอนนี้โอกาสลุ้น Final เอ็ม วี พี ยากมาก ส่วนในอันดับที่สามเนี่ยเป็น pascal lsiakam นะครับ สม่ำเสมอมากๆ ยี่สิบจุดหก คะแนน เจ็ดจุดสี่ rebound สี่จุดสอง assist ถ้าเพเซอร์ได้แชมป์ เซียแคมมีลุ้น Final เอ็ม วี พี ส่วนอันดับที่สองเนี่ยเป็น jalenwilliams หลังระเบิดฟอร์มทำ สี่สิบ คะแนนนะ ตอนนี้เขามี ยี่สิบห้าจุดแปด คะแนน ห้าจุดหก rebound สี่จุดสอง แอสซิสต์เหล่าสื่อเนี่ยก็มองว่าตอนนี้ jalenwilliams เนี่ยปลดล็อกและระเบิดแตกเรียบร้อยแล้ว หาคนหยุดเขายากมาก เขาก็มีลุ้น Final เอ็ม วี พี เหมือนกัน ส่วนอันดับที่หนึ่งเนี่ยเป็น shaigilgeousalexander ฟอร์มสม่ำเสมอมากๆ เขามี สามสิบสองจุดสี่ คะแนน สี่จุดหก rebound ห้า แอสซิสต์ทั้งจ่ายทั้งทำทั้งคุมเกม โดดเด่น สม่ำเสมอตลอดซีรีส์ที่ผ่านมานะครับ เอาล่ะ นี่คือข่าวประจำวันนี้นะครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับ Lakers ประเด็น final มีประเด็นไหน คิดตรงไม่ตรงกับแหล่งข่าวต่างๆ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ